กับคำจำกัดความที่ว่า ไฮโร ถ้าพร้อมแล้วพบกับปรัชนีรอบเอ็นเกม เอาล่ะนี่คือปรัชนีรอบ End Game คุณป้ายคุณอ้นครับห้าตัวช่วยของคุณเพลงคนดัง close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์กลับมาแล้วจะเลือกใช้ตัวช่วยไหนในการทายครั้งแรกครับ
เอ่อคนดังค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังในการทายครั้งแรกมาดูภาพคนดังภาพนี้กันเลยครับ
โอ้
เอ็ดดี้เมอร์ฟี่นะครับเกิดในปีที่ปรัชนีรอบ End Game อายุสี่ขวบครับ อ่ะตอบครั้งแรกที่อายุเท่าไหร่ดี
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดปีคือคำตอบแรกของคุณครับ มาลุ้นกัน ตอบถูก หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทรับกลับบ้านปรัชนีรอบ End Game ครับคุณอายุสี่สิบเจ็ดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เอาละมาลุ้นกับการตอบครั้งที่สอง สี่ตัวช่วยที่เหลืออยู่นะครับเพื่อเงิน เจ็ดหมื่นหกพัน บาทจะใช้ตัวช่วยไหนในการทายครั้งที่สองดีครับ
เหตุการณ์ครับ
เหตุการณ์เอาละเรามาดูเหตุการณ์เหตุการณ์นี้กันครับเกี่ยวข้องกับปรัชนีอย่างไร ศาลโลกตัดสินครั้งแรกพิพากษาให้ตัวปราสาทเขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชาในปีที่ปรัชนีท่านนี้อายุห้าขวบครับ ตอบครั้งที่สองคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหกครับ
เอาล่ะตอบครั้งที่สองที่ห้าสิบหกปีมาลุ้นกันจะได้เงิน เจ็ดหมื่นหกพัน บาทกลับบ้านหรือไม่ปรัชนีรอบเอ็นเกมคุณอายุห้าสิบหกปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สองครั้งผ่านไป ตอบครั้งที่สามเพื่อเงิน สามหมื่นแปดพัน บาท และจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่สามครับ
เพลงครับ
เพลงค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงเอาละมาฟังเพลงนี้กันเลยครับ เดอร์ของพอลแองกาถูกเผยแพร่มาในปีที่ปรัชนีท่านนี้อายุ สองขวบครับผมมีตัวช่วยให้คุณเพิ่มเติมเลือกสายสืบของเราได้หนึ่งท่านถามความเห็นของ
พี่เอกกี้ค่ะ
คุณเอกกี้ครับ
ฉันโดนตลอด เออสำหรับเราอ่ะ น่าจะประมาณเลขหกอ่ะหกต้นๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณหกสิบสอง หกสิบสามอะไรเงี้ยอ่ะถ้าคิดว่าจะตอบนะหกสิบสอง
เอาล่ะคุณป้ายคุณอ้นฟังความเห็นของคุณเอกกี้ไปแล้วนะครับและตอนนี้คุณจะต้องตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายจะตอบว่า
หนูเชื่อพี่เอกกี้นะคะ
ใช่
หกสิบสอง
หกสิบสองครับ
เลือกเชื่อคุณเอกกี้ตอบที่หกสิบสองปี
ไม่มีอะไรจะเสียค่ะ
เอาล่ะมาลุ้นกันเพื่อเงิน สามหมื่นแปดพัน บาทปรัสนีรอบเป็นเกม คุณอายุหกสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่น่าเสียดายครับวันนี้รอบเป็นเกมพลาดไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ผมสุดโก้เจรนัยคนร้องเพลงหมีแพนด้าครับ
คุณสุดโก้เจียรนัยผู้ที่ร้องเพลงหมีแพนด้าหมีแพนด้าเนี่ยเหรอฮะ
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละครับ คุณสุดโก้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบสามปีครับ
หกสิบสามปี เมื่อสักครู่คุณเอกกี้พูดสองตัวเลขหกสิบสองและหกสิบสามคุณสุดโก้ครับ
ครับ
ไฮโรนี่คือชื่อของ
วงครับ วงล็อกอีสานครับ
วงร็อกอีสานนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพลงหมีแพนด้าด้วยใช่ไหม
ครับ อ่ามีมีแพนด้าครับ
ที่มาที่ไปของเพลงนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นหมีแพนด้าที่มาบ้านเราใหม่ๆ
อ่า
เนาะก็พวกผมนี่เป็นคนอยู่เบื้องหลังของล็อกเสดิร์ด
ครับ
ก็เลยหาเพลงสนุกๆชวนให้ไปเที่ยวดูครับ
เออ
ครับ ก็เลยเป็นเพลงหมีแพนด้ามา
แล้ว แล้วตอนนั้นตั้งใจแต่งเพลงนี้เราร้องเองไหม
ไม่ใช่แต่งให้พีล็อกเสดิร์ดนะครับ
อ้าวแต่งให้คุณพีล็อกเสดิร์ดเหรออ้าวแล้วทำไม
ครับ แต่ว่าปีนั้นคุณพีหมดสัญญาจากคุณประเสริฐพอดี
อ๋อเขาย้ายค่ายไปอ่าแล้วไงต่อ
ครับผมครับผม จะให้ผู้หญิงร้องคนที่ชื่อยูเขาก็ร้องออกมาไม่ถูกใจโปรดิวเซอร์ครับ
อ่า เออ
ก็เลยเอาเด็กคนหนึ่งชื่อลูกกรอก
ครับ
มาร้องร้องตั้งสี่ทุ่มยันตีห้าตีสี่นู่นนะตีสี่ตีห้า
ร้องข้ามคืนข้ามวันเลย
ครับ
ก็ไม่ถูกใจ
ครับ
เอาแล้วทำไง
ผมก็นอนเมาอยู่เขาก็มาปลุกผม
เดี๋ยวนะ เออวันนั้นเขาไม่ยังไม่มีงานนี่เออเราก็แบบเออเราก็ดื่มของเราอ่าแล้วไงต่อ
ครับ ดื่ม เขามาปลุกผมไปอาจารย์อาจารย์ใส่ไกด์ให้หน่อยจะหา
อ๋อ
จะหา
ตั้งใจให้แค่ไปไกด์ก่อน
ครับผม
จะได้หาคนมาร้องถูกว่าไกด์ร้องอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คุณประเสริฐบอกว่าเดี๋ยวผมจะหาคนใหม่มาร้องเขาบอกงี้
เออ
ผมก็ไปใส่ให้สี่เที่ยวครับ
สี่เที่ยวปุ๊บ
ครับผม โอเคโอเค
เขาบอกว่า
พอแล้วเขาบอกงี้
อ่าแล้ว
พอ
แล้วไงต่อ
พอตอน mix เขาก็ mix เสียงผมออกมาเลย
เอ้าสรุปเขาก็ไม่ได้ไปหาใครเลย
ไม่หากันเลย
คืออย่างนี้เลย
ครับผม
ก็เลยออกมาเป็นบทเพลงหมีแพนด้า
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนั่นตั้งแต่ปีพศ
สองพันร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
เป็นผลงานที่สร้างชื่อเลย
ครับผม
เออใครคิดถึงเพลงนี้ไปฟังเพลงหมีแพนด้ากันเลยครับ
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าเอ้าหมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนี่ชักชักอยากจะเห็นอยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้าอยากจะรู้มันอยู่ยังไงมันกินอะไรถึงได้โตมากินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าหรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน มันกินอะไรเนาะ หมีแพนด้าเขาว่าสีสวยน่ารักเสียด้วยเพราะไม่ซุกซนมันมีปากมีหูมีตามีแขนมีขาเหมือนกันกับคนแพนด้าเขาว่ามีขนแพนด้าเขาว่ามีขนขาวดำปะปนดูจนปุกปุยสวยเนาะเนาะ หมีแพนด้ามันหาดูยากได้มาจากกินแผ่นดินใหญ่เป็นของฝากมาจากแดนไกลเขามอบให้คนไทยได้ดูไปดูหมีกันดีไหมถ้าจะไปก็รีบมาเหมาเครื่องบินขี่ขึ้นฟ้ามาเรามามาไปดูหมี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 แพนด้า เคยเห็นไหมงั้นไงหมีมันสวยดีดูน่ารักคนมุงดูดูกันมากๆเพราะเขาอยากอยากจะดูหมีเด็กๆถามเพราะสงสัยถามว่าใครดูแลหมีมันสะอาดและสวยดีเจ้าของหมีนี่เก่งจังเลยเอาหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า น่ารักครับ ไปดูที่เชียงใหม่เด้อ แพนด้า
โอ้โห ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็สนุกตามเหลือเกินกับเพลงนี้นะครับอ่าแล้วมีช่องทางการติดตามผลงานได้ที่ไหนบ้างครับคุณ
ทาง Facebook ก็มีครับ
อ่า
สุดโก้เจรนัยหมีแพนด้าครับแล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า สาม เก้า ห้า สอง ห้าครับผมฝากด้วยครับผม
อ่าอ่าแล้วครับฝากผลงานกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณคุณสุดโก้เจียรนัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเชิญนั่งเลยครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.